สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูหยกจิ๋มอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องบุคคลและสถานที่ไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อในแบบฝึกหัด เรื่องบุคคลและสถานที่กันนะคะ อ่ะเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องวันสำคัญของครอบครัวนะคะ ก็คือเขาให้นักเรียนนะคะ ฟังเรื่องเล่าของครูแล้วบอกเล่ากิจกรรมนะคะ วันสำคัญของครอบครัว ให้เพื่อนๆฟังและระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ เรามาฟังที่ครูติ๋มเล่าเลยนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นวันสำคัญของครอบครัวของผม ทุกคนได้อยู่ร่วมกันได้พูดคุยและทำอาหารรับประทานร่วมกัน ครอบครัวของผมมีความสุขมากครับ อีกหนึ่งรอบนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นวันสำคัญของครอบครัวของผม ทุกคนได้อยู่ร่วมกัน ได้พูดคุยและทำอาหารรับประทานร่วมกัน ครอบครัวของผมมีความสุขมากครับ อ่ะค่ะ ตามที่เขาได้กล่าวมานะคะ ก็คือเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันครอบครัวนะคะ ก็คือทุกคนนะอยู่ร่วมกันได้ทำพูดคุยทำอาหารร่วมกันและรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ก็คือคำสั่งต่อมาก็คือเขาให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพครอบครัวค่ะ อันดับต่อไปนะคะ สนทนาจากภาพแล้วเขียนตัวเลขเลขหนึ่งถึงเลขสี่ลงไปในภาพตามความชอบ เริ่มจากเลขหนึ่งชอบมากที่สุด เลขสองคือชอบมาก เลขสามคือชอบปานกลาง และเลขสี่ชอบน้อยที่สุดนะคะ เรามาดูข้อความที่เขาให้มาก่อนเลยค่ะ อันดับแรกกิจกรรมแรกนะคะ คืออ่านหนังสือ กิจกรรมที่สองเล่นของเล่นค่ะ กิจกรรมที่สามดูการ์ตูนค่ะ และกิจกรรมที่สี่นะคะ คือไปเที่ยวกับครอบครัว ให้นักเรียนนะคะ ใส่เลขหนึ่งถึงเลขสี่ตามความชอบของนักเรียนเลยค่ะ เลขหนึ่งคือชอบมากที่สุดนะคะ เลขที่สองคือชอบมาก เลขที่สามคือชอบปานกลาง และเลขสี่คือชอบน้อยที่สุดนะคะ อ่าสำหรับคุณหนุ่มติ๋มนะคะ จะชอบ อ่านหนังสือเลขหนึ่งค่ะ ดูการ์ตูนเลขสองค่ะ อันนี้เลขสามและเล่นของเล่นเลขสี่ค่ะ อันนี้แล้วแต่แต่ละเด็กแต่ละคนนะคะ อ่ะหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ห้านะคะ กิจกรรมต่างๆในครอบครัวนะคะ คือสนทนาจากภาพให้นักเรียนกาบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ แล้วระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติในครอบครัวนะคะ เรามาดูที่รูปแรกเลยนะคะ รูปนี้นะคะ ก็มีคุณปู่หรือคุณตานะคะกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ แล้วเด็กผู้ชายคนนี้นะคะทำไมคะร้องไห้ค่ะ ร้องไห้เสียงดังเลยนะคะ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ อ่านักเรียนลองคิดสิคะว่า คุณปู่คุณตากำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ และเราควรร้องไห้เสียงดังตรงนี้ไหมคะ ถ้าควร ให้ระบายสีถ้าไม่ควรให้กากบาท นักเรียนคิดว่าไงคะอ่าไม่ควรนักเรียนกากบาททับไปเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เห็นเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนไหมคะกำลังทะเลาะแย่งของเล่นกันนะคะ ควรไหมคะถ้าควรให้นักเรียนระบายสีค่ะถ้าไม่ควรให้นักเรียนกากบาทค่ะอ่านักเรียนคิดว่าไงคะ อ่าไม่สมควรให้กากบาททับไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะกำลังช่วยคุณแม่ล้างจานค่ะ อ่านักเรียนคิดว่ายังไงคะควรปฏิบัติให้นักเรียนระบายสีเลยนะคะแต่ถ้าไม่ควรให้นักเรียนกากบาทเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะเป็นเด็กกำลังทำความสะอาดบ้านค่ะเด็กผู้ชายกำลังทำความสะอาดบ้านนักเรียนคิดว่าควรปฏิบัติไหมคะถ้าควรปฏิบัติให้นักเรียนระบายสีลงไปได้เลยค่ะแต่ถ้าไม่ควรปฏิบัตินะคะให้กากบาทเลยค่ะ อ่านักเรียนลองคิดสิคะว่า ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ อ่าถ้านักเรียนคิดได้ให้นักเรียน ทำลงไปได้เลยค่ะและภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้นะคะ นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้ควร ปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะถ้าควรปฏิบัติให้นักเรียนนะคะระบายสีค่ะแต่ถ้าไม่ควรปฏิบัตินะคะให้นักเรียนกาบาททับ ภาพเลยค่ะนักเรียนคิดว่ายังไงเอ่ย อ่าได้แล้วนักเรียนคิดออกแล้ว ปฏิบัติทำลงไปเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืม ทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วรบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายภาพขณะน้องกำลังทำนะคะแล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ